การเป็นทหารเนี่ยต้องใช้วุฒิการศึกษาไหม ยกอกอึบสวัสดีครับทุกคนในช่อง View WaChiMali Channel ครับ
ฝากกดไลค์ กดกระดิ่ง กด subscribe สู่ 100,000 subscriber ผมได้
กลับมาแล้วครับผมหลังจากที่หายไปนานเลยนะครับผมวันนี้ก็จะมาพูดในหัวข้อเรื่องเกี่ยวกับการเป็นทหารนะครับผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราจะต้องใช้วุฒิการศึกษาหรือเปล่าในการเกณฑ์ทหารนะผมก่อนจะไปฟังนะผมฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดกระดิ่งกด subscribe กดแชร์ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับผมไปฟังกันเลยครับการใช้วุฒิการศึกษานะผมจะแบ่งเป็น2กรณีนะผมก็คือ ทหารเกณฑ์นะผมกับข้าราชการนะครับผมทหารดังนั้นคนที่ถามเข้ามาว่าใช้วุฒิหรือเปล่าสำหรับทหารเกณฑ์นะผม ไม่ต้องใช้นะผมแต่ถ้าใครที่อยากจะลดหย่อนนะผมเป็น6เดือนนะผม1ปีนะผม หรือเป็นปี6เดือนก็แล้วแต่นะผมต้องใช้วุฒิมายื่นนะครับผมวุฒิเนี่ยตั้งแต่ม.6 นะผมหรือปวชนะผมอันนี้สำหรับทหารเกณฑ์แต่ถ้าสำหรับข้าราชการหรือว่าใครที่อยากจะสอบเป็นนักเรียนจ่าหรือสอบเพื่อบรรจุเนี่ยจากพลทหารเป็นข้าราชการเนี่ยก็ต้องใช้วุฒินะผมสำหรับนักเรียนจ่านะผมก็ตั้งแต่วุฒิขั้นต่ำนะผมม.6 นะผมวุฒิเริ่มต้นสตาร์ทที่ม.6 นะผม ตั้งแต่จบอายุ18 ปีนะผมนำวุฒิไปยื่นได้เลยนะครับผมและอีกอย่างนึงก็คือถ้าใครที่เป็นทหารเกณฑ์นะครับผมปลดประจำการอายุไม่เกิน24สามารถใช้วุฒินะผมตั้งแต่ม.3 เพื่อยื่นสมัครสอบได้เลยนะครับผมสำหรับในกรณีนี้นะผมสรุปก็คือนะผมคนที่ นะผมเป็นทหารเกณฑ์นะผม ไม่จำเป็นต้องใช้วุฒินะผมแต่ใครที่วุฒิตั้งแต่ม.6 หรือปวชเป็นต้นไปนะผมร้องขอหรือสมัครเนี่ยยื่นวุฒิปุ๊บนะผมอาจจะเป็น1ปีนะผมหรืออาจจะเป็นปี6เดือนนะผมถ้าใครใช้วุฒิรดหรือว่าเรียกว่าใบจบการศึกษารดมาปี1ปี2ปี3หรือว่าก็จะได้ลดหย่อนนะผมเขียนใบลดหย่อนนั้นตรงนั้นแต่ถ้าใครที่เป็นพลทหารแล้วแล้วอยากจะสอบต่อเนี่ย วุฒิเนี่ยขั้นต่ำอยู่ที่ม.3 แต่ถ้าใครที่จบม.6 แล้วอยากจะสอบนักเรียนจ่าวุฒินะผมเริ่มต้นที่ม.6 นะครับผมหรือปวชนั่นเอง นี่ก็คือปัญหาที่ทุกคนเนี่ยถามกันเข้ามาบ่อยมากว่าต้องใช้วุฒิหรือเปล่าอันนี้ก็มาเคลียร์ให้แล้วนะผมสำหรับใครที่มีคำถามอะไรก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปนะเดี๋ยวก็จะมาทยอยทำคลิปหรือไปตอบคอมเมนต์ใต้คลิปของทุกคนนะว่าอยากรู้เกี่ยวกับอะไรบางครั้งเนี่ยคอมเมนต์อาจจะไม่เด้งนะผมต้องขออภัยในที่นี้อะไรที่พี่ทำไม่ได้ก็ขออภัยในที่นี้ด้วยครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะผมยกอกอึ๊บ เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย